โอ้ยคลิปก็ต้องกราบสวัสดีผู้ชมมาอีกครั้งหนึงนะครับผมเนี่ยวันนี้เราแกไปอยู่ในการสอนลงเกมอีกแล้วนะครับผม ก็วันนี้เมื่อกี้มันสอนลงเกมที่ชื่อว่า Assassin's Creed Black Flag นะครับผมก็เป็นตัว Emulator เอ ดี เอส เอ็กซ์ ทรี นั่นเองหรือเป็น ps 3 Emulator นั่นเองนะครับผมนะโอเคก็นี่นะครับเดี๋ยวผมขอลบอันนี้ออกไปก่อนอ่ะจะได้เริ่มกันตั้งแต่แรกเลยนะครับผมนะ โอเคครับผมก็ใส่ลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วนะครับผมนะเป็นลิงก์ตัวเกมนะครับผมก็ จะเป็น ลิงก์ของ mega นะครับผมนะ ก็ มันจะมีทั้งหมดยี่สิบ ยี่สิบอะไรวะยี่สิบเอ็ด part นะครับผมก็ part ละสี่ร้อยเมกนะครับผมนะก็ไปโหลดกันมานะครับผม ก็นี่ นี่นะพอโหลดมามันก็ได้ไฟล์พวกนี้นะครับผมนะ อันนี้ก็เป็นตัวไฟล์ตัวเกมนะครับผมทั้งหมดยี่สิบเอ็ด part นะครับผมนะก็ อันนี้ก็ผมก็ทำการแตกไฟล์ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็ เราทำการแตกไฟล์นะครับผมโหลดให้ครบทุก part แล้วก็แตกไฟล์จาก part แรกนะครับผมนะเหมือนเดิมเลยนะครับผมนะ นี่ ก็ ก็จะได้ประมาณนี้เลยก็ติดขั้นตอนแรกก็ติดตั้งตัว emulator ก่อนนะครับผมนะ ก็ ติดตั้งไป อ่ะ ก็หลังจากติดตั้งเสร็จก็เรากดเสร็จสิ้นไปก่อนนะครับผมยังไม่ต้องไปเปิดมันให้เรามาที่ ผมจะเอาไว้ตรงนี้แล้วกันโอเค ครับผมตอนขั้นตอนต่อมาให้เรามาที่โฟลเดอร์เกมนะครับผมนะ ก็ แตกไฟล์ปกตินั่นแหละนะครับผมนะก็มันพอตาแตกไฟล์เนี่ย มันก็อาจจะใช้เวลานานนะครับผมเพราะว่า มันไฟล์มันเยอะนะครับผมนะก็ ผมจะไม่แตกไฟล์นะเพราะว่ามันนานมากๆนะครับผมนะซึ่งตัวเกมมันใหญ่มากประมาณสิบกว่ากิกนะครับผมนะ โอเคครับก็ จะใช้อะไรแตกไฟล์ก็ได้แล้วแต่นะครับถ้าใครแตกไฟล์ไม่เป็นก็ไปหาดูกันเอาเองนะครับผมนะก็ เนี่ยแตกไฟล์มามันก็จะได้โฟลเดอร์นี้นะครับผมนะ ก็เป็นโฟลเดอร์ข้อมูลเกมนะครับผมก็เราไม่ต้องมายุ่งกับมันนะครับผม นะ แล้วก็จะได้ตัว bios ตัวนี้มานะครับผม นะทั้งหมดทั้งมวลก็จะมีแค่นี้นะครับผมนะ โอเคครับก็ให้เราทำการเข้าตัว emulator อะไรนะครับผมนะ ตัว เอ ดี เอส เอ็กซ์ ทรี อ่าเข้าครั้งแรกมันก็จะขึ้นให้เราหา bios นะครับผมเรากดโอเคไป ปึ๊บ อ่ามันก็จะขึ้นหน้านี้มาให้เรากดเนี่ย พี เอส bios แล้วให้เราเลื่อนหาตัว bios นะครับผม เนี่ย ก็เนี่ยให้เราเลือกไฟล์เนี้ยนะครับผมก็ใส่ลิงก์ไว้เรียบร้อยแล้วนะ กดเข้าไปปุ๊บอ่าแค่นี้ก็ เราก็จะได้ตัว bios มาแล้วนะครับผมนะ ต่อมาก็ ตั้งค่าตามนี้เลยนะครับผม อืม นี่ครับ ก็ตามนี้หมดเลย แล้วก็ที่สำคัญเลยเรื่อง การเซตจอยนะครับผมใครที่ยังเซตจอยไม่เป็นก็ไปหาดูนะครับผมมีสอนไว้หมดแล้วนะผมนะ ก็อันนี้ผมก็เซตไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ อ่า ก็วิธีเซตก็ปกติไม่มีอะไรมากนะครับ มันเหมือนกันเซต emulator ทั่วไปนะครับผมนะ โอเคก็อันนี้มันใช้ไม่ได้นะตัว touch screen มันไม่รู้เป็นไร มันยังไม่ support นะครับผม ก็ มีแค่นี้นะครับผมนะก็ให้ทำการ อืม ก็มีแค่นี้เลยเนาะ นะ ก็เราทำการเข้าเกมเลยครับผม ไปที่โฟลเดอร์ที่เราแตกไฟล์ออกมานะครับผมตัวเกม Assassin's Creed นะครับผมนะ ก็ในนี้ Assassin's Creed พี เอส สาม เกมนะครับผมนะ eBoot กดเข้ามาจนเจอ eBoot เดี๋ยวเดี๋ยว อ่านี่นะครับเอาเดี๋ยว เอาก็ใส่ bios ไปเรียบร้อยแล้วจะเอาอะไรอีก นะ ก็กดเข้ามาจนเจอคำว่า eboot dot bin นะครับให้เรากดเข้าเกมเลยอ่าตรงนี้มันก็ จะค้างสักแป๊บหนึ่งนะครับผมนะอ่า ก็ตรงนี้ก็เข้ามาในเกมแล้วนะครับผม ก็ มันมันยังไม่มันยังต้องใช้จอยอยู่นะครับผมนะ ซึ่งมันกดอะไรไม่ได้จริงๆคือตรงนี้มันก็ยังไม่กระตุกนะครับผม เป็นเป็น มันเป็นแค่หน้า title แต่เวลาเข้าเกมไปมันค่อนข้างกระตุกนะครับผมนะ อ่ะ ก็รอเข้าเกมแป๊บหนึ่ง Assassin's Creed Black Flag โอเค เสียงดังไปไหม เสียงดังก็ต้องขออภัยด้วยนะ เอ๊ะ ยังไม่ได้ต่อจอยเลยนี่หว่าเดี๋ยวเดี๋ยว ต่อจอยแป๊บ ไม่ต่อแล้วมันจะเล่นจังใส อ่า โอเค ก็กลับเข้าเกมนะผม เสียงมันก็อาจจะนวงนวงยังนวงนวงอยู่นะครับก็ไม่ถือว่าลื่นยังไม่ถือว่าลื่นมากนะครับผมนะ อืม โอเค เดี๋ยวจะเล่นกันให้ดูสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับผม เพิ่มเสียงนิดนึง ก็ การ control ก็ยังค่อนข้างช้าๆอยู่นะครับผมนะ ก็การเล่นก็ปกติเลยนะครับ เลื่อนอนาล็อกซ้ายซ้ายขวาเป็นการเดินนะครับผมนะ อนาล็อกขวาเป็นการปรับ Angle Camera นะครับผม นี่นะครับ อ่ะ อ๋อแรกๆอันนี้ตอนเริ่มเกมก็จะสอนก่อนนะครับผม อืม นี่นะครับ ก็ ประมาณนี้เลยนะครับผมนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องทำยังไงวะเนี่ย อ๋อ เขาจะให้เรายิงเรือนะครับผม อืม เราเป็นคนบังคับ เราเป็นคนเราเป็นกัปตันว่าง่ายๆนะ โอเคครับก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะ โอเคครับก็ลองโหลดไปเล่นกันดูได้นะครับผมนะ แล้วก็ถ้าใครอยากได้เกม พี เอส สาม เพิ่มเติมนะครับผมก็ผมจะใส่ลิงก์ไว้ด้านล่างด้วยนะครับผมนะก็เป็นเหมือนเดิมนะครับเป็น NicoBlox ของไอ้นี่นะครับ ก็เป็นเว็บที่ผมโหลดเกม Emulator ประจำนะผมนะ นี่นะครับก็ มีให้เลือก มากมายนะผมทั้งเกม พี เอส สาม เกม Xbox ก็มีนะ แต่ตอนนี้ Xbox ยังหา Emulator ไม่ได้นะผมนะก็ ต้อง รอกันนิดหนึ่งครับแต่ว่าตอนนี้ก็ได้ เอ ดี เอส เอ็กซ์ ทรี มาแล้วนะครับผมนะ ใครที่เป็นที่เยอะหน่อยเนี่ยก็ลองโหลดไปเล่นกันดูได้นะ ใครชอบเกมไหนก็โหลดไปเล่นกันดูเลยนะครับผมนะ โอเคครับก็ สำหรับนี้ก็มีแค่นี้นะครับผมนะแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ด้วยครับ ก็ ส่วนนี้ก็มีแค่นี้นะผม แล้วก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม